ตอนนี้เจ้าหญิงของผมถูกจับไว้ในคุกใต้ดิน ส่วนนี่คือผู้กล้าทั้งสามคนที่ผมจะส่งไปช่วยเจ้าหญิง
ค่ะเซอร์แนนนี่ดอกเห็ดตาลาลา
กับผม วิวเฉยๆครับ
กับผมพ่อบ้านเบฟขอรับ
หากผู้กล้าทั้งสามคนสามารถช่วยเจ้าหญิงได้สำเร็จ รับไปเลยเงินสด สองหมื่น บาท และนี่คือคุกใต้ดินที่เต็มไปด้วยปริศนามากมาย ผู้กล้าทั้งสามจะต้องไขปริศนาเพื่อหาตัวเลขมาช่วยเจ้าหญิง แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จ คุกนี้จะระเบิด จะระเบิด จะระเบิด
ช่วยด้วยไม่อยากโดนระเบิด
ไม่ต้องกลัวนะเบบีเดี๋ยวพี่ช่วยเอง แต่มีเวลาเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะ พวกเจ้ามั่นใจไหมว่าช่วยเจ้าหญิงของข้าได้
ไม่ไม่ค่อย
น่าจะได้นะคะ
มั้งครับ
ชื่นใจจริงแต่ไม่เป็นไรถ้าพวกเจ้าไม่มั่นใจข้ามีตัวช่วย TROS Black Code Roll-On ที่คิดค้นกลิ่นหอมด้วย เอ ไอ โดยสูตรนี้ยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ความหอมเท่สร้างความมั่นใจยาวนานให้สดชื่นแห้งสบายไม่เหนียวเหนอะหนะแถมระงับกลิ่นกายได้ตลอดทั้งวันเอาไป และเจ้าก็เอาไป TROS Black Code โค้ดเท่เสน่ห์เกินเรื่อง
รู้สึกมั่นใจขึ้นมาทันทีเลย
พร้อมไหมใช่ไหมเจ้าพ่อบ้าน
ครับผม
พร้อมค่ะ
ตวิน
พร้อมนะพร้อมนะ
บอกมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจ
ถ้ามั่นใจแล้วก็ขอให้ผู้กล้าทั้งสามคนโชคดีหวังว่าเราจะเจอกันที่หน้าตู้เซฟเชิญไปช่วยตัวหญิงเลยนะ
ไปครับ
เด็กมันไม่เข้าใจธีมอะทุกคนธีมแบบประสาทอะ ถ่ายเยอะแยะ
ผู้กล้าทั้งหลายเข้ามาเลยครับ
เฮ้ยคุณเป็นใคร
ผมเป็นตากล้องมือหนึ่ง
ในอีกมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งขาดไปแล้ว อะไรผมเป็นตากล้องมือหนึ่งจากประเทศอังกฤษ
โอเคโอเค
ช่วยด้ว
เฮ้ย
ย
เจ้าหญิง
ช่วยด้วย เจ้าหญิงของพี่
ไม่ใช่ของ
อ๋อเจ้าหญิงของของเจ้าชาย
อุ้ยทำไมกลิ่นหอมจังอ่ะ
อ๋อพอดีเจ้าชายเนี่ยให้พวกผมฉีด
ใช่ครับ
TROS Black Code โค้ดเท่เสน่ห์เกินเรื่อง
เป็นไง
หอมหอมหอมจริงไม่เป็นไรนะเจ้าหญิงเดี๋ยวผมจะช่วยเจ้าหญิงออกมาเอง
ชอบใช่ไหมครับ
เลิกเลิกก่อนก็ได้ครับ
ช่วยด้วยนะคะ
โอเค
ได้เลยเจ้าหญิง
เดี๋ยวเพิ่งก่อนเราจะช่วยเจ้าหญิงเนี่ยมันมันมีรหัสอยู่
อ๋อ
ตอนนี้รหัสตั้งอยู่ที่ศูนย์สี่ตัว
อุ้ยแต่มันไม่มีกุญแจเลยนะแสดงว่าเราต้องหารหัส
เราต้องหารหัสเพื่อมาปลดล็อกกุญแจ
เอาแล้วเข้าไป
ใช่
แล้ว
ทำไมอ่ะ
เออเข้าไปทำไมอ่ะเข้าไปให้เป็นภาระคนอื่นทำไม
เออเข้าไปทำไม
ก็เขาให้เข้ามา
เออ เออ
เราก็เข้ามาไง
เป็นภาระว่ะ
คือโดนจับตัว
ใช่โดนจับตัวโดนเจ้าชายจับตัวมาเอ้ย
เอา
อ๋อ
เอียงวะ
คือแบบเดินเดินอยู่เฮ้ยไม่มีอะไรทำเลยเข้ามาอยู่ในกรงเล่นดีกว่า
ใช่ก็เลยโดนขังแบบไม่รู้ตัว
อ๋อไม่รู้ตัวกูเข้ามาในกรงแล้ววิล็อกแล้วเหรอ
โอ้โห เจ้าหญิงนี่โง่นะไม่น่าช่วยออกมาเลยโดนขังมันไม่รู้ตัวแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพี่จะช่วยออกมาเอง
เชื่อใจพวกผมสามคนได้ครับเพราะว่าพวกผมสามคนเนี่ยมี skill ที่แตกต่างกัน
เดี๋ยว
ถูกต้องผมเป็นอัศวิน
ผมเป็นพ่อบ้านครับ
ข้ามังกร
ใช่ผมกวาดบ้านครับ
ผมเป็นไพ่ฮะ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะ
ได้ครับโอเคแล้วเราต้องรีบช่วยเจ้าหญิงมี
ได้
มีเวลา
เฮ้ยใจ
เฮ้ยมีเวลาด้วย
เฮ้ย
ไปสามนาทีแล้ว
เดี๋ยวเราเราเราตั้งสติก่อน
โอเคปริศนามันเยอะมากเลยครับฮาโลวีนเตอร์แนนคิดว่าเราจะต้องดูอะไรก่อน
อ่ะฮะ หรือว่าเราลองผัดกันสำรวจรอบๆผมว่ามันอาจจะต้องมีแบบอะไรอยู่บ้าง
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเรา โอเคได้ได้ได้ครับลองเช็คตรงนี้ก่อนตรงนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ยในนี้มีคำว่ากุลักเฮ้ย
เลขหกเหรอเหมือนตัวจีเลยพี่หรือเลขหกเลขหกผมว่าเลขหก
เฮ้ยไม่ใช่หรอ
ใช่ผมว่าเลขหกนะ อุ้ยเจ้าชายเสด็จแล้ว
เป็นยังไงบ้างผู้กล้าทั้งหลาย
เจอ puzzle วันแรกครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเลขหกหรือเป็นเลขเก้าครับ
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
พวกเจ้าเข้าใจใช่ไหมพวกเจ้าต้องหาอะไร
หารหัสเพื่อที่จะไปปลด
หารหัส
ถูกต้องรหัสมีสี่ตัวมีเวลาเพียงแค่สามสิบนาทีแต่ตอนนี้พวกเจ้าใช้เวลาไปแบบได้สิ้นเปลืองมากตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาทีพวกเจ้า
ล็อก
เสด็จเจ้าหญิง
ยังไม่ได้อะไรเลยคือเนื่องจากว่าสงสารกลัวกลัวว่าผู้กล้าทั้งหลายจะไม่มีสมองไม่มีสมองไม่มีสมอง ไม่สามารถคิดได้ก็เลยจะไม่ให้คำใบ้ฟังให้ดีนะพูดรอบเดียว
อ่ะฮะ โอเค
TROS Black Code Roll-On สามารถป้องกันกลิ่นกายได้นานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือ 7-Eleven ขอให้โชคดีครับ
ก็ไทย
ก็ได้
ปีสี่สิบแปดกับเซเว่น
และ อี
เซเว่
อีเลฟเว่น
เลเว่น
นสี่แปดเจ็ด
แต่เมื่อกี้เนี่ยเจ้าชายเนี่ยเน้นคำว่าสี่สิบแปด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันสี่สิบแปดแล้วหกว่าไง
นั่นน่ะดิเราช่วยกันสำรวจกันดีกว่าเราแบบแยกกันสำรวจว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง
เอาอย่า
เจ้าชายเสด็จแล้ว
ว่าไงครับเจ้าชาย
เจ้าชายลืมบอกไปเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากคำใบ้ที่เจ้าชายบอกไปก่อนหน้านี้เป็นคำใบ้เดียวที่เจ้าชายรู้ที่เหลือพวกเจ้าทั้งสามคนต้องไปหาเองแต่ว่าจำไว้ให้ดี ประตูสามารถใส่รหัสได้ครั้งเดียวเท่านั้นหากใส่แล้วผิดกรงเจ้าหญิงจะระเบิดและพวกเจ้าก็จะอดเงินรางวัลที่ตู้เซฟเพราะฉะนั้นก่อนใส่อะไรโปรดมั่นใจให้ดีๆก่อนขอให้คิดให้แบบถี่ถ้วน
อ๋อโอเคครับ
แต่บอกตามตรงพวกเจ้าใช้เวลาได้สิ้นเปลืองมาก
เจ้าชายเข้ามาไม่หยุด
ใช้เล่นเข้ามาเสด็จ
โอเคโอเค
เลย
มาสองรอบแล้ว
โอเค เอางี้เดี๋ยวเจ้าชายย้อนเวลาให้หนึ่งนาทีแล้วกัน
โอเค
อ๋อโอเค
ถือว่าเจ้าชายทำให้เสียเวลา
โอเค โอเคค่ะ
เหลือยี่สิบห้านาทีนะครับขอให้ทุกคนโชคดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สอง
ไม่มันมีมันมีเลข
แล้วทำไมต้องเป็นพี่มาก
คืออะไรวะ
อีน้อยหนา
เฮ้ย
แล้วก็ถอน หยุดฉันรู้
โอเค
ท่านรู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่
โอเคก็ขอโทษ
ท่านต้องเก็บมันไว้ในใจ
โอเคมีเจ้าชายด้วย
นี่อะไรไม่รู้เลย
เจ้าชายอยู่ในยุคที่ใส่เสื้อยืดได้แล้วเนาะ
แล้วตอนนั้นเจ้าชายก็เจาะหูซะด้วยตอนนี้เราไม่ไม่ได้อะไรเลยนะ
วันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ด
ไปเหี้ยไปเถอะไม่เกี่ยววางไปงั้นเลย
วันเกิดพี่เฮ้ยมันอาจจะใช่ก็ได้นะไม่งั้นไม่ทำไมมันต้องมีวันเกิดพี่เป็ดพี่เวฟ
วันเกิดพี่เป็ด
ตอนนี้ปริศนามันเยอะมากมาก
อะไรวะ
เราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลย
หรือเราอาจจะต้องเขียนก่อนเมื่อกี้พี่เป็ดบอกว่าอะไรนะสี่สิบแปดชั่วโมง
สี่สิบแปดชั่วโมง
เออ แล้วก็มี เซเว่นอ่ะ
เราก็มีเลขบนกำแพงสามสองหนึ่ง
มี
แล้วก็มีเลขที่เค้กสามสิบเอ็ด
แต่เขียนวันเกิดพี่เป็ดสามครั้ง
แล้วมันจะได้ยังไงอะ
ผู้กล้าอย่างโง่ได้ไหมอ่ะ
อีเจ้าหญิงนี่ออกมาเองไม่เป็นก็เงียบๆไป
แต่ทำไมในนี้มันก็มีเลขอีกล่ะเมื่อกี้เนี่ยมันเรียงสามสิบเอ็ดมีห้ามีสี่มีสอง
อ๋อ เกินนะ
ใช่มันเกินแต่เราเห็นเลขสามสิบเอ็ดสองครั้งแล้วเลขสามสิบเอ็ดเนี่ยแน่ๆกับสี่สิบแปด
ใช่ ใช่ สี่สิบแปด ดูเป็นไปได้
ที่ ตอนนี้เรามีแค่นี้ก่อนนะแน่ๆเลยเรามีสามสิบเอ็ดกับมีสี่สิบ สี่สิบแปด
ใช่
อ่าเดี๋ยวเรายกเลขนี้เป็นหลักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราดูปริศนาอีกอันหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ข้ากำลังสงสัยว่าไอ้รูปจักรวาลเนี่ยมันคืออะไรมันจะเป็นภาพเปล่าๆก็ไม่น่าใช่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกผมว่า สวยๆไง
ใช่เหรอ
สวยๆเหมือนกันแหละ
ตกแต่ง
แต่มันไม่มีอะไรแมทกันเลยนะในห้องนี้มาแล้วเราต้องรีบกว่านี้เราแยกย้ายกันไปหาก่อนเร็วเรื่องนี้เราต้องไปแล้วนะสิบเจ็ดนาทีแล้ว
เฮ้ยทำไมเวลาช่างเร็วเหลือเกินเฮ้ยมีมือใครด้วย
ไม่มี
อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขหนึ่งก็ได้นะ
อ่ะอันนี้หนึ่ง
ตัวเลขที่หนึ่งแล้วก็ตัวเลขที่สอง
เฮ้ยที่เจ้าหญิงพูดก็มีเหตุผลนะ
อันนี้คือหนึ่งหรือว่าทอส
หรือว่าทอสเนี่ย
ทอสมีสามมีสามอัน
สามอัน
อ่าก็คือ
สามผลิตภัณฑ์
อ่าเรามีเลขสามก่อน
อ่าเรามีเลขสามแบบตำแหน่งที่หนึ่งอาจจะเป็นเลขสาม
ตำแหน่งหนึ่งอาจจะเป็นเลขสามแล้วตำแหน่งที่สอง
เป็นน้อยหน่าเหรอเขาชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ทำไมต้อง
อ๋อไม่รู้อะ
โฟกัสโฟ
โฟ
สี่
ข่าวว่าไม่น่าใช่นะท่าน
เฮ้ยว่าแต่มัน
เฮ้ยใช่ไงมันอาจจะสี่สิบแปดเหรอ
แล้วพี่มาริโออะ
มาริโอ
แต่เขาเอารูปมาเป็นรูปไอ้นี่นะแบบเออพี่มาก
พี่มาก
พี่มากคืออะไรวะ
อะ พี่มากอะพี่มอก
มากพี่มาก
พี่มอก พี่มอก
พี่มาก
ทำไมเนี่ยทำไมต้องเป็นพี่มากอ่ะแล้วต้องเป็นมาริโอเราแปลเป็นเลขได้ไหมไม่น่าได้
มาริโอ
พี่มากเหรอ
มันเป็นเลขไม่ได้พี่
ใช่คำว่ามากมันไม่ใช่เลข
เออ
มันคือจำนวนแต่พี่มากอะอยู่ใกล้เค้กที่สุดนะแล้วก็อยู่ใกล้กับ รูปเจ้าชายในอีก multiverse หนึ่ง
แต่ทำไมรูปรูปเจ้าชายต้อง
จับจับแปะแปะ
แต่มีเลขสามสิบเอ็ดตอนเนี้ยข้างเราสงสัยว่าเขาย้ำสามสิบเอ็ดมาสองรอบแล้ว
สีตัวหนังสือมันอะ
สีตัวหนังสือเนี่ยมันมีเจ็ดสีใช่ไหม
ใช่
ข้าว่าเจ้าไพ่นี่เอาไปล็อกกับเจ้าหญิงเลยดีกว่า
นี่นี่นี่
มัน
มาดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร ป สี่
ไม่พี่ดูสี
ไม่มันเป็นสีเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนมันเจ็ดอันเท่ากันไหม
บ้าแล้วมันมีเลขเจ็ดอีกเหรอท่านมันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ของมันจะไม่ได้อยู่ข้างในหรือมันอาจจะอยู่ที่สี
เจ็ดสีเหรอ
เราลองเราลองออกท่านดูนะ ตอนเนี้ยถ้ากำลังสงสัยว่าทำไม มันถึงเรียงอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือฟิสิกส์แต่มันเป็นสีม่วง
แต่มันมีเจ็ดสีนะท่าน
ใช่
ก็เลขเจ็ดเลย
ข้าว่าอาจจะกลลวง
เรากำลังโดนหลอกเหรอ
ข้าเดา
เหลือสิบสามนาที <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลย
ตอนเนี้ย เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งถ้ามั่นใจว่าสามสิบเอ็ดเนี่ยมีแน่ๆแต่ทีเนี้ยเขาย้ำเราเรื่องสี่สิบแปด
ข้าก็คิดว่ามีแน่
ใช่
เยอะมากนะ
สี่สิบแปดชั่วโมง
แป๊บนึงนะแล้วเลขไออันอันนี้มาจากไหน
ๆสามเนี่ยทอสทอสเนี่ยมีสามอันอาจจะเป็นตำแหน่งแรกสองเนี่ยมาจากโฟ
โอ
อ่ะแล้วก็พี่มาริโอก็คืออยู่ใกล้หน้าเลขสามสิบเอ็ดหรอ
เพราะว่า เพราะพี่มากอาจจะหมายถึงอายุมากวันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ดเขาย้ำสามครั้งเอา
สาม เฮ้ยหรือที่เรามา เจ้าชายเสด็จแล้ว
เจ้าชายช่วยเปลี่ยนเสียงเลยได้หรือไม่
เออ เสด็จบ่อย
ทำอะไรวางลงแบบนี้เลย
อ๋อ ขอโทษครับท่าน
โอเคบอกก่อนนะครับทุกสิ่งที่วางอยู่สำคัญหมดเนื่องจากว่าตอนนี้เวลาเหลือเพียงสิบสองนาที
ค่ะ
และพวกเจ้าน่าจะฟุ้งเกินไป ข้าขอโทษแล้วกันที่ข้าคิดยากไปหน่อยเดี๋ยวข้าจะใบ้ให้แล้วกันฟังให้ดีนะ
อ่ะอ่ะ
พูดครั้งเดียวคำใบ้ที่สองคือธงธงธง คำใบ้ที่สองจะพาเจ้าไปสู่ตัวเลขที่สามขอให้โชคดี
แปลว่าสี่สิบแปดใช่
นั่นแปลว่าสี่สิบแปดถูกแล้ว
เออสี่สิบแปดถูกแล้วแล้วตัวเลขที่สามเขามาใบธง
เฮ้ย
ใช่ไหม
ท่านตรงนี้มันก็มีธงเหมือนกันนะ
ไม่มันมามันต้องแบบนับดาวเหรอ
ท่านคิดว่าไงเอาเราเราหารือกันก่อนนะเราต้องมาหารือกันก่อน
ข้าว่าสี่สิบแปดนี่ใช่ละคืออันเนี้ย
เขาว่าธงสีเขียว
ธงสีเขียว
มีหนึ่งเหรอสี่แปดหนึ่งสามเหรอ
เออเฮ้ยเพราะว่าเลขกับ
เพราะว่าเลขตรงที่
นี่นี่เพราะว่าเพราะว่าเลขอันเนี้ยกลับด้านเพราะว่านี้เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสาม
ที่กลับ เลยเอา แล้วไอ้เนี่ยก็จะเป็นสาม ทำไมเหรอ
โอ้ข้าชอบเจ้าดีเจ้า
คุ้มเหรอ
ข้าชอบเจ้าเจ้าดูเฮอเจอร์ดีข้าเลยอยากจับมารุ่นด้วย
อ่ะ
วันนี้เราฟังข้างนอกแล้วสนุกดี
ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะ
อาจจะเป็นเลขสามสิบเอ็ดแต่เป็นสามสิบเอ็ดที่กลับ
กลับด้าน
อ่า
เพราะเป็นวันเกิดพี่เป็ด
เพิ่งบอกไปว่าไปดูธง
ก็ทวงได้แล้วไงหนึ่ง
ก็ดูธงแล้วมันไม่มีอะไรเลยธงมีอยู่สองธงตั้งอยู่เงี้ย
หนึ่งไงมันน่าจะเป็นจำนวนของดาว
เนี่ย
เลขสุดท้ายเข้าว่าสามแต่เลขที่สามข้ายังหาไม่เจอ
เลขสุดท้ายจะว่าสามเหรอ
ใช่เข้าว่าสามแต่ทีเนี้ยตอนนี้ข้ากำลังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือ
นี่พี่เอามองตรงนี้
ใช่เพราะว่าเลขเนี้ยมันตรงกับอันนี้คือยังไง
มันไล่สีด้วยก็ลองเปิดทุกอัน
โอ้ลองเปิดทุกอันเลย
ข้าเปิดแล้วมันไม่มีอะไร
เออมึงก็ลองเขย่าลงมาก่อนดิ
อันนี้มีเจ็ดสีอันนี้ก็มีเจ็ดเล่ม
เฮ้ย
What
เฮ้ยอ้าวทำไมข้าไม่เจอเมื่อกี้เขาเปิดทุกเล่มเลย
ทำไมเจ้านี่ไงป สี่
ท่านมาอีกแล้วแล้ว
พี่ชอบอัศวินดี
ไปเหลือสามนาทีเร็ว
ท่านทำให้ข้าดูแย่ เฮ้ยข้าว่าสามอ่ะมาตรงนี้เว้ย
สามสาม ก็
มาข้างหน้า
เออ
เออ
แล้วเลขหนึ่งอยู่ข้างหลัง
แล้ว
สี่แปดสามคำใบ้เนี่ยมันมันอยู่ที่ตำแหน่งที่สองหรือเปล่าข้าว่านี่เป็นตำแหน่งเจ้าอย่าหัวเราะเจ้าจะไม่ช่วยเจ้า
เหรอ
<laughs>
ข้าชอบเจ้าดี เจ้าดูเหมือนจะใช้สมอง แต่เจ้าก็ไม่ได้ใช้
สิบแปด
ทำไมอ่ะนั่นน่ะดิเฮ้ยทำไมเวลาช่างเร็วเหลือเกินนั่นน่ะดิมันไม่มีอะไรเลยทำไมอ่ะคณิตศาสตร์ยังง่ายกว่านี้เลยนั่นน่ะดิอ้าวทำไมข้าไม่เจออ่ะเมื่อกี้เขาเปิดทุกเรื่องเลย
ไม่มี
ทำไมเจ้า
นั่นน่ะดินั่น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 น่ะดิ
ข้ารู้สึกว่าคลิปนี้เจ้าดูแย่มาก เจ้าไปเรื่อยจริงๆ ต่อกันที่สามสิบวิครับ
เราต้องตัดสินใจแล้ว
สี่แปดหกสาม
หกมาจากไหนวะ
ผมมาใจกล่องนี้แต่ตอนนี้ข้ากำลังงงว่าทำไมมันถึงกลับด้าน
กับสี่ ข้าขอสองทีได้หรือไม่
ไม่ได้ให้คำเดียว
โอเคเราต้องตัดสินใจแล้วเร็ว
แต่ แต่ลูกเขาชื่อหนึ่งสามนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มันสี่แปดสามหนึ่งหรือว่าสี่แปดหนึ่งสาม
สี่แปดหนึ่งสามหรือเปล่าเขาชูเลขอ่ะ
แต่ตอนนี้มันกลับสาม
หนึ่งนาทีสี่สิบวิครับ
สามหนึ่งหรือหนึ่งสามละท่าน
หนึ่งสามไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยแต่ผมเป็นอายุพี่เป็ดแหละจริง
ตอนเนี้ย
สามหนึ่ง
ต้องเป็นสามหนึ่งดิ
ถ้ามั่นใจก็ตอบครับ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าว่ามันกลับหัวเข้าว่ามันคือหนึ่งสามเข้าว่าหนึ่งเข้ามาหนึ่งสาม
เข้าว่ามันหนึ่งสามหรอ เจ้าอย่าเพิ่งเจ้าอย่าเพิ่งคิด
เข้ามาหนึ่งสาม
เป็นอายุพี่เป็ดหรือเปล่าสามหนึ่งอ่ะ
แต่มันสามหนึ่งแล้วฝั่งนี้มันกลับเจ้าชายนี่เล่นหวยเยอะเกินไปกลับไปกลับมาข้างงง
หนึ่งเหรอ เร็วเหลือแค่ห้าสิบวิ
ห้าสิบวิครับ
อ่ะพี่ว่าพี่ว่าพี่เอาหนึ่งสามหรือสามหนึ่ง
กูจะตายแล้ว
สี่สิบห้าวิครับ
หนึ่งสามไหม
หนึ่งสามบอกโอเค
สี่สิบวิครับ สี่สิบแปดชั่วโมง
เราต้องตัดสินใจแล้ว
เพิ่งบอกไปว่าไปดูธง
เพราะว่าเลขอันเนี้ยกลับด้านเพราะว่านี้เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสาม
เลยเอา สามหนึ่งหรือหนึ่งสามละท่าน
แล้วไงต่อ คือดึงเหรอ
โอเคอยู่เวลาเลยครับอยู่เวลาเลยครับผู้กล้านะครับตอบว่าสี่แปดหนึ่งสามเข้าห้องเลยครับ และนี่คือโทษของผู้กล้าทั้งสามคนนะครับที่ไม่สามารถช่วยเจ้าหญิงได้ส่วนคำตอบเดี๋ยวเฉลยให้ฟังสำหรับห้องปริศนานี้นะครับผมได้ใช้สมองที่มีสามร้อย ไอ คิว ของผมคิดขึ้นมาเองคำใบ้แรกผมบอกไปแล้วว่า TROS Black Code Roll-On ช่วยระงับกลิ่นกายได้นานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงซึ่ง สี่สิบแปด คือคำตอบในนั้นครับส่วนคำใบ้ที่สองคือธงในห้องนี้มีธงทั้งหมดสามผืนใหญ่ได้แก่ธงนี้สีแดงตรงกลางสีเขียวและธงสเปนซึ่งคำใบ้นี้บ่งบอกถึงสีเขียวครับสีเขียวบ่งบอกถึงอะไรสีเขียวอยู่ตรงกลางบ่งบอกถึงหนังสือทั้งเจ็ดเล่มหนังสือตอนแรกมันจะวางอย่างนี้ครับม่วงขามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงมันคือสีอะไร
สีลุง
ถูกต้องสีรุ้งครับซึ่งสีเขียวอยู่ตรงกลางคือหนังสือเล่มสีเขียวจริงๆแล้วไอแนนมันเห็นเล่มสีเขียวแล้วแต่มันเปิดไม่ละเอียดครับทุกคน
นี่ไงป สี่
แล้วหนังสือก็ไล่แบบนี้
หนังสือสีเขียวได้มาปุ๊บคืออะไรเค้กครับเค้กเขียนว่าวันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ดวันเกิดพี่เป็ดและมีเลขสามสิบเอ็ดชูอยู่บ่งบอกถึง หนังสือสีเขียวหน้าสามสิบเอ็ดครับ
โอ้โหลึก
โอ้โห
ลึกเลยอันนี้ลึก
เออ
เฮ้ย
วัด
เฮ้ยเอ้าทำไมข้าไม่เจอเมื่อกี้เขาเปิดทุกเรื่องเลย
ทำไมเจ้า
เพื่อสุดท้ายเป็นง่ายมากครับในห้องนี้มีผม Ananped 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 เต็มไปหมด
อ๋ออันนั้นคือแปดเว้ย
อันนั้นคือแปด Infinity มันคือผมในเวอร์ชันกลับด้านถ้าผมยืนตรงๆก็คือแปดแล้วนอกจากอันนี้ยังมีนี่อยู่ครับถ้าทุกคนมีสติมากกว่านี้และมองรอบข้างให้ดีจะเจอสิ่งนี้ครับถุงมือธานอส Infinity Stone Infinity คือ เลขแปดนอนและยิ่งกว่านั้นครับคือนี่ครับรูปจักรวาลจักรวาลคือไม่มีที่สิ้นสุดก็คืออนันต์นี่ครับทุกคนทุกคนไม่มูมองให้ดีทุกคนแบบมัวแต่ฟุ้งไปเรื่อยแบบและพอได้เลขทั้งหมดสี่ตัวแล้วเราจะเจอกันนี่ครับหนึ่งทอส คือสี่แปด สองคือน้อยหน่าน้อยหน่าเลขน้อย คือเลขสามส่วนสุดท้ายพี่มากก็คือเลขที่มากที่สุดเลขจักรวาลที่เป็นเลขแปด หนึ่งทอสสองน้อยหน่าสามพี่มากก็คือหนึ่งเลขทอสสองเลขน้อยสามเลขมากรวมเป็นสี่แปดสามแปดครับ ระเบิดกรงได้เลยครับ
เอาผมไป
ร้อนร้อนร้อนอ่ะ
เย้
ช่วยเอาข้าวออกไปที
คุณรู้รหัสแล้ว
เอาออกเอาออกแหกคุกแหกคุกแหกคุกไหนวะเจ้าข้าไม่ไหวแล้วก็จะว่าง
เฮ้ยดูแล้ว
เฮ้ยโอ้ทางไหน
ว่างเข้าไปแล้ว เจ้าหญิงช่วยตัวเองแล้วกัน
สู้ๆนะเจ้าหญิงสู้ๆนะ
ไปด้วยไปด้วย
ทำไม ทำไม ล็อกก็ยัง
เป็นไงบ้างครับทุกคนเจ้าหญิงเหมือนกันหนีออกมาเองไม่ได้แต่ว่าพอโดนระเบิดตดปุ๊บวิ่งออกมาเฉยแหกคุกเฉย
คือ กลิ่นขึ้นตาเลยอะ
แล้วเป็นไงบ้างครับระเบิดตดเหม็นไหมครับ
แต่เจ้าหญิงไม่ค่อยเหม็นนะ
เพราะว่านั่นคือ TROS Black Code Roll-On ไม่เหนียวเหนอะหนะแห้งสบายสดชื่นระงับกลิ่นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงและนอกจาก TROS Black Code Roll-On ที่ทำให้เราหอมสดชื่นทั้งวันแล้วเขายังมี perfume spray และก็ shower gel ด้วยสามารถหาซื้อทั้งสามอย่างนี้ได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือ 7-Eleven อย่าลืมไปลองกันนะครับหอมทนนานมากครับผมทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อี พี ต่อแล้วครับเพราะน้องๆผมถนัดแรงงานมากกว่ามันอาจจะลึกเกินไป
ลึกเกินไปหน่อย
นะครับผมทุกคนก็ถือว่ารับสมองน้องๆผมแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากน้องผมนะครับติวเตอร์ร้านไหนสอนแบบไหวพริบอะไรก็บอกได้ครับน้องผมไม่เอาเลยน้องผมจะตอบอย่างเดียวเลย
ต้องเวลาเยอะกว่านี้
ด่าได้แต่อย่าแรง
อัศวินกูจะตอบอย่างเดียวเลยและไอ้พ่อบ้านกับไอ้แบบคนใช้ก็ไม่ช่วยอะไรกูฟังอยู่ข้างนอกอ่ะเจ้าหญิงพูดเปล่าๆอ่ะธงสีเขียวไหมธงสีเขียวหรือเปล่ามีสอง
ไม่ช่วยเลย
มันลึก
ผืน
เจ้าหญิงพูดไป
พี่มันลึก
ก็ดูยัง
เรื่อยอ่ะ เจ้าหญิงพูดตั้งแต่เริ่ม
มึงอะไปเรื่อยอยู่ในกรงเงินเพ้อแล้ว
เออ
เออ
งึมงำงึมงำเลยไม่รู้
อ่ะก็ทุกคนก็สำหรับห้องปริศนาคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับก็ถ้าคุณชอบก็คอมเมนต์บอกแล้วกันอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้นะครับทุกคนแต่ว่าอะไรที่เป็นสมองอาจจะแบบเบรกไว้ก่อน
ได้ได้
นะครับบอกก่อนจริงๆมีอีกสามห้องนะ
มาเลย
อันนี้เป็นห้องที่ง่ายที่สุด
กลับบ้านเลี้ยงวัวดีกว่า
และพ็อปที่เราใช้ทั้งหมดในวันนี้นะครับบางส่วนเราจะบริจาคครับผมทุกคนที่มูลนิธิเยาวชนชนบทนะครับก็อย่างเช่นแบบมีโต๊ะนักเรียนอะไรเงี้ยก็ถ้าเรากลับบ้านเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะบริจาคนะครับแล้วก็มีหนังสือหนังสือหลายเล่มเดี๋ยวบริจาคนะครับทุกคนก็ถ้าคนชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เมื่อมาเจอสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพลาเพราะว่าลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า เงินหมดแล้ว
Ananped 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 Ananped
Ananped Ananped yeah yeah.